สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับเมื่อวานนี้ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายฉันทานนท์ วรรณเขจร เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรและก็ในฐานะโฆษกกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์นะครับได้มีการเปิดเผยถึงกรณีของพี่น้องเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหรือว่าทางกฟก.นะครับในนามของกลุ่มสมาชิกเครือข่ายหนี้สินชาวนาแห่งประเทศไทยหรือว่าทางคอนทที่มีการเดินทางมาชุมนุมนะครับบริเวณเกาะกลางถนนหน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อเป็นการติดตามความคืบหน้าของโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาการเกษตรและก็เป็นลูกหนี้ของธนาคารของรัฐทั้งสี่แห่งซึ่งก็ได้แก่ธนาคารธกสธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์และก็ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อมแห่งประเทศไทยซึ่งเบื้องต้นนี้ทางกฟก.กับสถาบันเจ้าหนี้ได้ตกลงกันไว้นะครับว่าจะชะลอการดำเนินการทางกฎหมายกับเกษตรกรสมาชิกกฟก.ทุกรายเว้นแต่จะขาดอายุความกรณีการขอลดหนี้และก็ปลดหนี้ให้กับเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูกรณีที่ตายพิการทุพพลภาพชราภาพและก็เจ็บป่วยนะครับให้เหลือไม่เกินร้อยละยี่สิบห้าตามพรบกองทุนฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาเกษตรกรที่ได้มีการบัญญัติไว้ช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิกกองทุนนั้นซึ่งตามกฎหมายของกฟก.กำหนดเรื่องการลดปลดหนี้ให้กับเกษตรกรได้ต้องมีการนำเสนอให้กับครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีแล้วก็ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาแต่ไม่ได้ระบุว่าต้องให้เหลือหนี้ร้อยละยี่สิบห้าสำหรับเรื่องของการร้องขอให้มีการตรวจสอบปัญหาเรื่องของการทุจริตพร้อมกับปฏิรูปการบริหารงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูการบริหารงานซึ่งภาพรวมก็มีสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็จะมีการตรวจสอบการทำงานและก็ความโปร่งใสอยู่แล้วนอกจากนี้นะครับก็ขอให้มั่นใจได้ว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งเน้นการบริหารงานที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้โดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็กำลังจะมีการพิจารณาเสนอให้มีการตั้งคณะทำงานกำกับติดตามและก็การประเมินผลการดำเนินงานและก็การปฏิรูปขององค์กรของกฟก.เข้าพิจารณาในคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาการเกษตรตามข้อเสนอของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดในตอนนี้ของกลุ่มสมาชิกเครือข่ายหนี้สินชาวนาแห่งประเทศไทยหรือว่าทางคอนทนำมาแจ้งมาบอกมากล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ